คืออะไรวะ
เขาดันแล้วเฮ้ยเขาดันแล้วเฮ้ย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโฟกัสก่อนโฟกัสก่อนเฮ้ยเดินมาหน่อยเดินมาหน่อยเดินมาหน่อยเดินไปหน้าหน่อย
เอ้กินไปเป็นคนที่เหมือน
ต้องขึ้นมาให้ตาเล่นต้องขึ้นมา
ตันขึ้นมารถหน้ารถตันอ่ะ
ตันเล่นขวา
เพื่อนด้วยนะดึงเพื่อนด้วยนะดึงเพื่อนด้วย
ดีๆนะดึงศพเยอะๆนะเว้ยไม่ประมาทนะ
เดินอยู่ซ้ายซ้ายไกลข้างหลังไกล
ขวามือนะดึงสมขวาในมือนะดึงสมขวามือนะดึงสมขวามือนะ
ดึงศพด้วยดึงศพด้วย
ขวามือนะดึงมาขวามือนะ
มีศพเลยนะมึง
ไม่มีศพนะไม่มีศพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตันปืนอยู่ซ้ายนะอยู่
ซ้ายไกลซ้ายไกลสองกระบอกซ้ายไกลสองกระบอกไอ้ต๊อดยิงให้หน่อย
ล้ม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 
กูโดนยิงนะกูโดนยิงนะ
ไปดิตู่กันให้
พอแล้วพี่หมีพอแล้ว
ล้มสองผมเป็นคน
เราไม่ล้นเลย
ดึงศพมาขวาดึงศพมาขวา
โดนยิงอ่ะ
เฮ้ยศพใกล้รถปะ
ปืนล้ม
ใกล้รถ
เฮ้ยกูตาย
เพื่อนโดน
เนี่ย
เราต้องได้ไปแล้ว
ทำไมไม่ตีอ่ะไม่ ดึงฉันหน่อย ไอ้แค่เมื่อกี้ไข่ไว้ดึงกูโคตรช้าเลย โอเคไวมาก
หัวดำหัว
ตัวหนึ่งไอ้ขาดหน่อยขาดหน่อยโดนละบ้านเราตัวหนึ่ง
คน
เขาสลับบ้าน
เพื่อนเราหายบอลนะ
หายสาม
ไอ้ตันไอ้ตันไอ้ตันตาย
ดึงสมมาดึงสม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ดึงสมขวาชนะแล้วชนะแล้วดึง
ซ้ายซ้ายสอง
ดึงสมขวา
แล้ว
ปืนล้มแล้วปืนล้มแล้วปืนล้มปืนล้มสองเลยปืนล้มสองปืนล้มสอง
ปืนก่อน
ไอ้ไม่ต้องนัวในวอพี่พอแล้ว ซ้อม
ขวามา ฆ่าดิเปลี่ยนมีดฆ่าดิ
นึงถึงศพตัวนึงไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิง
รวมได้ปะ
แล้วคนนี้ใครอ่ะ อะไรวะหมดแล้ว
หมดแล้วปะ โอเค
ทำหมดละ
ไม่ต้องพูดอะไรนะประมาทนะอุโมงค์อ่ะโดนได้นะกูบอกเลยอย่าประมาท
ปืนล้มปืนล้มหนึ่งนะปืนล้มหนึ่งไปดิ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 ไอ้ตอนกัดไฟตอนกัดไฟ
ได้เลย
กัดไฟกัดข้างในเยอะที่สุด ฟังกูนะทะลุไปเลยทะลุไปเลยปืนล้มสองปืนล้มสองปืน
กูถึงปืนกูถึงปืน
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มหนึ่งใกล้ๆอ่ะ
ไม่มีศพนะ
เดี๋ยวทิ้งให้คน
นะไม่มี
ไปไม่กินไปพี่ทะลุไปเลยฟังกูทะลุไปเลยทะลุไปเลยอย่าให้เขามีที่เล่น ทะลุไปเลยทะลุไปเลยไอ้ตอนนวดไฟตอน กูเกี่ยวเพื่อนให้ ปืนล้มหนึ่ง ปืนล้มสองปืนล้มสอง
เพื่อนไหนเพื่อนไหน
ทะลุไปถึงปืนหน่อยได้ปะ
หลังไฟมัน
กูถึงปืน
ปืนได้ปะ
เพื่อนตอนนี้กูยิงปืนไม่ได้นะเพราะไฟมันบังกูยิงไม่ได้นะบอส
ไปเลยเหรอตัน
ในไฟได้ทะลุไปทะลุไปคืนทะลุคืนรถพี่ทะลุ
ได้
ทะลุไปเลย หลังบ้านผมอยู่ตอนคุมหลังบ้านมานะตอนยิงไฟเยอะๆตอนยิงไฟเยอะๆฟังกู ยิงไปเลยที่เหลือทะลุไปเลยวอ22วอเท่าเดิมเลยทะลุไปเลยคืนไปเลยคืนไปแล้วศพกลับมาคืนไปแล้วศพกลับมาคืนไปเลยคืนไปเลย คืนไปคืนไปกูดันมาแล้วคืนไปเลยคืนไปเลย
กู
คืนไปเลยคืนไปคืนไปคืนไป
กูจัดศพให้กูจัดศพให้ไม่มีไรมีคนทะลุ
เพื่อนตายสองเพื่อนตายสามเลย
มาดึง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 มา
เขาทะลุตัน
ทะลุมาสองตัวเขา
ตอน
ปืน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 ยิง
ไอ้บอสปล่อยซ้ำเลย
มีอีกตัวหนึ่งขวาใกล้ขวาใกล้จะลุกแล้วลุกแล้วตายปืน
ดึงมาดึงมา
ถือปืนอยู่กูถือปืนอยู่
ขีบให้หน่อยขีบให้หน่อยขีบให้หน่อย
ให้บุกซ้ำให้บุกซ้ำออก
น่าจะชนะแหละ ดึงตบผมไม่ได้นะ ไปขึ้นรถ โอ้ สวยจังอ่ะ
ปืนซ้ายไกลนะปืนซ้ายไกลซ้ายปืนซ้ายสุดเลยหัวนะเฮ้ยปืน
สวย
ปืนลงปะ
ดีๆนะ
รู้ยิงไปไม่แกลงปะ
ใจเย็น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 
ดีๆนะดีๆนะ
เราหายสามเราหายสาม
มีศพนะ
เขาจะทะลุนะเขาเล่นทะลุนะเขาเล่นทะลุนะ
ไม่ต้องทะลุนะรับไปเลยรับไปเลยรอกูบอกให้ทะลุตอนวอลมาน้อย
โดนกดหลัง
ยิง
เล่นหน้าหน่อยนะเล่นหน้าหน่อยนะหลังบ้านปล่อยว่าง
เอ้ย
ขวามือขายหน่อยไอ้ตัน หน้ามันทะลุมานะทะลุหน้าบ้านมันกัดได้ปะหน้าบ้านมันกัดได้ปะหน้าบ้านมันกัดได้
ปืนเขาวิ่งกลางไฟเปลี่ยนมีดหน่อยดิ
อยู่ข้างใน
ปืนเขาวิ่งกลางไฟเออ
ระวัง
ตายนะ
ปืนแล้วนะ
ไปไหนศพหลังบ้านเหมือนเดิมมะ
เฮ้ยไม่ต้องมาหลังบ้านแล้วไหว
กูถึงปืนแล้วนะ
เพื่อนยังติดกลางไฟอยู่เลย
อยู่นี่ตอน
ดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาได้ไหม
บ้านเขากัดหน้าบ้านเขากัดหน้าบ้านเขา
ฟังกูนะบอสรอเรื่อยๆเขาจะทะลุมา
เขาเอาศพมาบ้าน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 เขานะ
บอลกันไปชุบต้องไปตันต้องไป
ไม่ กันแค่กูไหวอยู่
เผาอย่าเผาไม่ควรเผา
ไปเติมบ้านเรา
เผาเผา
เดี๋ยวตอนถอยไปตอนไกลๆตอนไกลๆตอนวิ่งก่อนไกล
มึงต้องมาไม่งั้นเกิดหมดมึงต้องมา
ไปเล่นบ้านเราไปเล่นบ้านเรา
กลับไปเล่นบ้านเราถือ
ปืนเขาอยู่บนแท็กอะยิงปืนให้หน่อย
ไม่ต้องห่วงยิง
ปืนหลังบ้านเรา
ไม่ต้องห่วงยิงตันกระโดดหนีอย่างเดียวตันเดี๋ยวกูกันให้ตัน
ปืนหลังบ้านเราให้ได้
เอาทิ้งหน้ารถเนี่ยเออไป
ปืนหลัง
หน้ารถเราหน้ารถเราไปเล่นหน้ารถเรา
ปืนเอาผ่านปืนอยู่เอาผ่านหลังบ้านเราปืนเอาผ่านหลังบ้านเรากักศพตรงไหนคุยดิคุยที่
บ้านเราบ้านเอามาศพบ้านเขาบ้านมาศพบ้าน
รีบดันกลับมาบ้านเราหน่อย
ดึงกลับมาเนี่ย
เพื่อนกำลังไปเยอะแยะเต็มหมดเลยปล่อย
ดึงคนหนึ่งดึงคนหนึ่งดึงคนหนึ่ง
เรารับได้เรารับได้ไม่เรารับได้ฟังกูเรารับได้ไม่ใช่เย็นค่อยๆดันมามึงฟังกูนะมึงแค่กลืนคนที่เขาวิ่งช้าเว้ยเดี๋ยวด้านหน้าพวกกูยิงเบรกเรื่อยๆเออด้านหน้าพวกกูยิงเบรกเรื่อยๆให้บอสมันยื้อได้บอสมันยื้อได้มึงไม่ต้องรีบกลับมาเลยไม่ต้องรีบกลับมาพวกกูรอดอยู่แล้วพวกกูรอดอยู่แล้ว
ปืนไอ้ตานปืนนั้นมึงอยู่ตานซ้ายใกล้ซ้ายไกลซ้ายไกล
อะไร
ไปเล่นหน้าไอ้นี่หน่อยหน้าผ่านไปเล่นหน้าผ่าน
ปืนลงปืนลงปืนถือศพเพื่อนเราอยู่ปืนถือศพเพื่อนเราอยู่
เราตีอยู่เราตีอยู่
เออไปเล่นหน้าผ่านหน่อย
แล้วก็
ดันไปตรงกลาง
ไม่เออไอตอนยิงเบรกแค่ตัวหน้านะตัวหลังไม่ต้องเบรกนะตัวหลังให้เพื่อนเขาเล่น
บุ๊ก
ค่อยค่อย
20อยู่นะเล่น
ปืนล้มปืนล้ม
ใจเย็นเดี๋ยวไปช่วย
อย่าลุมกันเยอะดิเปลี่ยนอาวุธไปทำอะไรกันดีๆดิ
บุ๊กทำไมไม่ถีบพี่อ่ะ โอเค
เฮ้ยเพื่อนดันไปแล้วนะตรงเนี้ยรีบรีบรีบหน่อยรีบหน่อย
ตรงไหน
เอาบอดี้
เพื่อน
ยิงไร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 
ล้มหมดเลยกูเกิดกูเพื่อนเกิดเพื่อนเกิด
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งศพเลยทิ้งแม่งตรงนี้
เอ้ยมึงยิงตัวไกลดิกูปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูยิงตัวไกลไปเลยโฟกัสลุกไวลุกไวลุกไว
ศพไปดิในมาศพไปดิหน้ามึงอ่ะ
ฆ่าเลยฆ่าเลยไม่ต้องอะไรแล้วไหวฆ่าเลยฆ่าอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปไหนแล้วฆ่าเลย ฆ่าเลยฆ่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้ว
ยูออกมาแล้ว วันเขาเหนียว
นิ่งศพเขากลับเลยนะ
500 โลมันมาอีกแล้ว
แล้วทำไมเขาไม่กั้นเหมือนรอบที่แล้วอ่ะ ดึงเพื่อนด้วยดิดึงเพื่อน
มาเขามาเขามา
ดึงศพเขากลับไปด้วยนะ เอาศพกลับมาด้วย ไม่คือมึงยืนนิ่งกันทำไม
มีสองศพสองศพ
ไม่อันนี้จะหลอกใคร
ใครวิ่งไม่ได้กดไว้
อันนี้หลอกไหม
เผื่อพี่คนโง่อะพี่อยากเห็น
เนี่ยกดแล้วกดแล้วเนี่ย
วิ่งไม่ได้เพราะมึงอ้วน
มาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน
ขึ้นมาด้านหน้าดิด้านหลังขึ้นมาด้านหน้าไอ้ที่ไม่ใช่เนี่ย
นี่เราก่อนเพื่อนข้างหลัง
ไม่ต้องดันไปไม่ต้องดันไป
ก็รอก่อนดิเฮ้ย
ถอยมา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 
มันไป
ถอยถอยถอย
ไอ้ภูมิอ่ะ
เออตัวนู้นไม่มีวอลตัวนู้นอ่ะตัวที่
ปล่อยแบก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 
ไม่เล่นแค่ไม่ฟังกูเล่นแค่ด้านขวาเล่นแค่ด้านขวาไปรับขวา
ขวามาด้านขวา
เฮ้ยเพื่อนตายเยอะนะ พูดไปงั้นแหละไม่เห็นใครตายเลย
ไม่มีศพนะไม่มีศพนะไม่มีศพ
ดึงเพื่อนนะ
ไอ้เรื่องไม่ได้
นะไม่มีศพนะ
มีแล้วมีแล้วค่อยๆค่อย
เยอะเพื่อนตายเยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ รถนี่แหละทิ้งแม่ง
เพื่อนตายเยอะมาก
เขาหน่อยอุ้มไปบ้านเขาหน่อยอุ้มไปบ้านเขาหน่อยเขาตายกลางไฟอ่ะ
ๆกระเด้งกระเด้งกระเด้ง
ลุกไปลุกไปแล้วเขาทำแล้ว
มาถอยมาถอยมา
อย่าแหวะอย่าแหวะอย่าแหวะ ไอ้มึงฆ่าเยอะๆดิ
ไปตายไปตาย
มึงฆ่าดิมึงตีพังดิมึงฆ่าเยอะๆดิ
หัวปืนหมดแล้ว
ปืนหมดแล้วปืนหมดแล้วปืนหมดแล้ว
กันได้ปะ
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนไม่ฟังเลยอ่ะเพื่อนเพื่อนเลิฟ เพื่อนเลิฟเพื่อนเลิฟต้องเป็นหน้าที่กูอีกแล้วเพื่อนเลิฟ เพื่อนรีบเกิน
กูอยากเป็นตัวเปิด
ข้ามไปเดี๋ยวโดนเองข้ามไปข้าม
ตัวเปิดเหี้ยอะไรนะมึงไม่รอไอ้พวกนี้บอก
ไม้3-4 อันอะ
ไม่มีแล้วใช่ปะ
สองศพนะมีแค่สองศพนะข้างหน้าเป็นไงบ้างไฟหน้าเป็นไงบ้าง
เอาปืนเอาไปซ่อนเอาไปซ่อนสิจะเอาไปทำไมล่ะ
ปืนล้มอยู่
มึงจะปืนเขาไปทำไม
จะลุกปืนล้ม
เฮ้ยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อย
เออได้ถ้าเป็นงั้นก็ได้
ศพมาเริ่มศพมา
เฮ้ยตรงพ็อปอ่ะมึงเอาศพออกมาดิตรงพ็อปมึงเอาศพออกมาดิ มึงปิดตรงพ็อปไปไม่ได้อะไรอ่ะมึงเอาศพออกมาจากรถเลย
ภูมิฉันบอกว่า
ดันมารับหลังบ้านหน่อยดิไม่ต้องดันมารับนั่งนะดันขึ้นไปเลย
เอ้ยผมอยาก
ได้ไหมได้เบรกได้ไหมบงไม่ตายนะไม่ตายนะ
ทะลุมานะข้างหน้าข้างหน้ามึงกักข้างหน้าได้ป่ะมึงกักข้างหน้าได้ป่ะหนักกักหน้าบ้านเขาได้ป่ะ
ฟังกูนะฟังกูกักสองฝั่งกักสองฝั่ง
ฟังเลยกักหน้าบ้านเขาเลยนะ
ซ้ำขาดไอ้เพื่อน
ใครอยู่หลังบ้านเราใครอยู่หลังบ้านเรามึงกัก
ฟังพี่กักสองฝั่ง
กักหลังบ้านเรานะใครอยู่หน้าบ้านเขากักหน้าบ้านเขานะโอเคป่ะ
ตายตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยกักศพหน่อยเล่นดีๆเล่นดีๆกักศพหน่อยเล่นดีๆ กักศพหน่อยเล่นดีๆเล่นดีๆพูดจริงๆนะเล่นดีๆเพื่อนหายเยอะนะ
เดี๋ยวกูดันไป
กักศพกักศพเล่นดี
ดึงศพมันด้วยดึงศพมันด้วย
ดึงเพื่อนดึงเพื่อน
บูทพี่บูทพี่บูทพี่
เขาได้กักหน้าบ้านเขาได้
เอาไป
ไปเล่นบ้านเราหน่อยไปเล่นบ้านเราหน่อย
ไอ้สลับบ้านแล้วสลับบ้านแล้วไม่ต้องเล่นกลางสองฝั่งแล้วฝั่งนู้นรับไม่ไหว
ไปช่วยหลังบ้านเราหน่อย
เรากลับไปบ้านเรา
เขาเห็นปืนเขาที่ไหนอะหาปืนเขาดิ
เร็วคือไปเอากีตาร์มาเร็วๆ เอากีตาร์
ปืนเขายิงฉันไม่หยุดเลย
ไปอยู่แล้ว
ปืนเขา
หลังบ้านเคลียร์ให้จบเร็วๆได้ป่ะมันเยอะไปเว้ย
มาดันมาหน่อยพี่
มาแตก
เนี่ยเขาชุบเลยหลังบ้านมีคนชุบอ่ะหลังบ้านเขาชุบนะ
เขาชุบ ไปวิ่งเข้ามาหมดแล้ว
เอ้ยกันหน่อยเฟรมเฟรมเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกัน
เอาสมกลางไฟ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 ไฟที่เราชนตอนแรกอะเอาสมกลางไฟเราชนตอนแรก
ได้แล้ว บุญหน่อย
เป็นรอยหัวฟ้าข้างหลัง บ้านนะโดนซ้ำโดนซ้ำ ไกลเลย
ร้องดิโดนซ้ำมึงก็ร้องดิ มึงกี่ร้องดิมึงกี่ร้องให้เพื่อนไปช่วยดิตอน
ตอนกินร้องตอนกินร้อง
เฮ้ยเราฆ่าข้างหน้าก่อนเนี่ยตัวเดียวเนี่ย จำ
ไปเรื่อยจำไปเรื่อยไปเรื่อย
เพื่อนตาย แม่งกูพอแล้วกับแชท มีแต่คนที่พร้อมที่จะหักหลัง มีแต่คนที่จะหางานให้ ผมอยู่ดีๆก็ไม่อยากให้ผมอยู่ดีๆ เออ สวัสดีเพื่อนๆพี่ชาวตอกตอกด้วยนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยดันสุดเลยเหรอ
เฮ้ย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 เอาขึ้นมาดิไปเพื่อนเปิดแล้วไป ไอ้ไผ่บ้าแล้วไอ้ไผ่บ้าแล้ว
โดนอ่ะเดี๋ยวโดนหนองฟันอ่ะ
ระวังปืนนะ ไอ้ มีศพนะ
เขาตายยัง
ตายเดือดเหรอ
ไอ้ไผ่เดือดแล้วไอ้ไผ่เดือดแล้ว
ไม่มีศพนะไม่มีศพ
ตาย
เพื่อนหายสี่
เพื่อนหาเยอะนะไม่มีศพนะ
ช่วยพี่เชอรี่
ดึงมาได้ไหมดึงเขาตายก็ดึงมาเลยเขาตายก็ดึงมาเลย
อยู่นะ
ไม่หายเกิดหมดเลยเกิดหมดเลย
เขาตายก็ดึงมาเขาตายก็ดึงมาเร็วๆเขาตายก็ดึงมา
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพ
ชุบไอ้โซหน่อยตรงกลางอ่ะ
เพื่อนหน่อยเพื่อนเราตาย
ช่วยดึงศพหน่อย
ชุบเพื่อน
ไปโซหน่อย
ชอบพี่ยูมีครับชอบพี่ยูมีครับ
เราจะมายิงแล้ว
ครับชอบพี่ฮารุมกาครับ
ช่วยดึงศพหน่อยช่วยดึงศพหน่อยช่วยพี่ดึงศพหน่อย
เขาตายก็ดึงมาได้ปะมีศพปะ
ปืนเขาอยู่หลังสุดเลย สวัสดีครับคุณแม่นิลา สวัสดีครับคุณแม่
ครับ
ไอ้เบลอย่าเลือน
ชอบพี่ยูมี
ตายกลางไฟเยอะ
เกิดแล้ว
แล้ว
เฮ้ยไผ่โสดครับพี่ คนไหนโสดครับ
เฮ้ยได้ครับ
ชุบยังอยู่มีอ่ะ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยดิอยู่นะคิตตันเม็ดนึงก็ได้
เอาพี่
เดี๋ยวซ้ำให้คิตตันเดี๋ยวซ้ำให้
ดึงศพ
ปืนให้อยู่นะ
ฮัลโหลเพื่อนเหลือ12คนเบบี้บีดันไปชุบเพื่อนเบบี้บีดันไปชุบเพื่อนถือไม้ดันไปชุบเพื่อน
เขาเลย12คนนะกูได้ยินเมื่อกี้
พี่ดิ้งตายไหม
เอาศพออกพ็อปดิเอาศพออกพ็อปดิต้องปิดพ็อป
ทำไมมึงก็
ตายก็ดึงศพมาเลย
ทำไมมึงก็เปลี่ยนมีดหน่อยก็ได้
ศพหน่อยช่วยดึงศพหน่อยช่วยร่นมันหน่อย
เฮ้ย มาเอาเงิน500,000มาเอาเงิน500,000
ทำเลยทำเลยพี่ทำเลย
จะลุกนะปืนจะลุกสายก็ยิงต่อ
ชูเจนหน่อยดิชูเจนหน่อยดิเจตายอ่ะ ชูเจนหน่อยชูเจนหน่อย
ลุก
เปลี่ยนมีดหน่อย
ยาวนะตอนยิงยาว
เหมือนเป็นพวกตัวอีโมอ่ะ เรียกผมว่าตั้มอีโมอีโมตัวไหล ชื่อ
สั่งเวียนเลยสั่งเวียนเลย
เอ้ยบอสเดี๋ยวกูเองเอ้ยตั้มเดี๋ยวกูเอง
พี่เผาพี่เผาพี่เผา
คนนี้คนคัดตัวคัดตัวคัดพี่เผาตัวคัด
โอเค ไป
มีแก้รอบสอง
เตรียมหรอ
ไม่เอาแล้วมันเหมือน
เรียม
รีเมคได้ไหม
โดนตั้มลองไหมตั้ม
เลยครับมันเหมือน
ไม่เอาครับ
ตั้มเพื่อนผมโหดมากตั้ม
เจอบอยแล้ว
ตั้มเร็วเร็ว
ฮารุโอเวอร์โสดนะครับฮารุโอเวอร์โสดนะฮารุโอเวอร์โสดนะ
งั้นเดี๋ยวไปหาชูแป๊บ
เขาอยู่กองใหญ่แล้วเปล่า
ฮารุไม่อยู่นะฮารุไม่อยู่นะฮารุไม่อยู่มันฝากมานะ เอางี้
น้องผมแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นทักแอดเลยได้ไหมครับ
เกิดหน้าบอก
ไป เคลียร์ให้หมดไอ้นี่เลยเคลียร์ให้หมดเลยคนอื่นเขาจะได้เกิดคนอื่นเขานอนรอไง เคลียร์ให้หมดเลย นี่โม
ตั้มคนนี้ไหมตั้ม
ว่า
เนี่ย
คือ
ใช่ไหมนี่
อะไร
ถูก
มึงอย่าไปเรื่อยภูมิ
ใครขึ้น
เฮ้ยไม่มีปีกนี่หว่า
โอ้สุดยอดจริงๆเลย แม่งเกรียนที่หายเลย ไปเจอสภาครับทุกคน
ผมไปเลยผมได้มา500,000อ่ะ500,000
ครับยินดีด้วยน้อง
ติดมานาน300,000
ยินดีด้วย
ใครบดอ่ะใครบดอ่ะ
ใครเหลือนหวะ
ใครมันชนมั่ว
ไปสภา แกงกัวยืนหันหลังเหม่อคุยกัน ไอ้หยัง
เจนไม่เอาเพื่อน อ่ะ
น้องของแกงพร้อมคุยไหมครับ
พร้อมครับ
อะไรนะโบ๊ค
พร้อมครับ โลครับน้องครับ
จบนี่แล้วมีอะไรจะเคลียร์ใจกันไหม
อะไร
อ๋อทางฝั่งเบบี้บีทางฝั่งบีบีก็ถ้าเกิดสมมติว่ามีอะไรที่พูดไปไม่น่ารักก็ขอโทษด้วยนะคะแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะขอบคุณดับเบิลเฮดครับ
ขอบคุณเบบี้บีเหมือนกันครับสนุกมากเลยครับไม่ได้ไม่มีอะไรติดสนุกมากเลยครับ
ทางเบบี้บีเราโปรเทคไหมคะ
มีอะไรคุยกับเขาใช่ไหม
อะไรนะคะพี่ตมา
ไม่พี่เดี๋ยวนอกรอบ
ไม่เอานอกรอบตรงนี้ถ้าจะคุยตรงนี้
แล้วก็เรื่องสินเดิมพันนะคะสามารถจ่ายกันได้เลยนะ
อ่ะมึงย้ายพูดอะไร
สินเดิมพันสภาจะเป็นคนจ่ายใช่ไหมคะ
อันนี้พี่ต้าแจ้งไว้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่รู้ไอ้เจนมันจะพูดไอ้เจนมันจะพูดอ๋อเบบี้บีครับน้องผมมีคนนึงอยากจะบอกเลยนะครับอ่ะฮัลโหลเจจะพูด
เอาเลยเจพูดดิเพื่อนเจพูดดิ
ว่าไงครับว่าไงครับ
พี่
ชอบพี่ฮารุอะครับ
ฮะ
เฮ้ยพอดีเลยคุณฮารุฝากของแทนใจมาบอกว่าฮารุโสดนะครับ
ชอบพี่ฮารุครับบุ๊กลินครับชอบพี่ฮารุครับ
เดี๋ยวชื่ออะไรนะเดี๋ยวกระเพาะจดให้นะเดี๋ยวให้ฮารุ
ไม่ครับไม่พี่ฮารุพี่มอคโคฝากบอกว่าคิดถึงครับ
อันนั้นเก่าแล้วนะตื้อไม่เลิกเลยนะตื้อไม่เลิกเลยนะรู้น่าจะไม่เอานะ
โอ้โหโอ้โห
พี่ใหญ่มา
โอ้โหไอ้เจส
สรุปคนไหนชอบพี่ฮารุนะคะ
ไอ้บุ๊กยกมือดิ
บุ๊กยกดิยกมือดิ
ผมครับ
พรุ่งนี้นะเดี๋ยวรอฮารุกลับมานะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเตรียมสินสอดไว้ด้วยนะเตรียมสินสอดไว้ด้วยนะ
แบบประเทศ
เบลแล้วก็มีคนนึงจะบอกครับอ่ะบอกดิ
ชอบพี่ยูมิครับชอบพี่ยูมิครับ
ยูมิ
ยูมิมาหน่อยนะยูมิขึ้นมาหน่อยนะ
เอาเรียก
การในการหลายคนมา การไม่เคย
น่าจะมีเท่านี้ครับ
ฮะ ตั้มไม่ได้บอกว่าตั้ม
อาร์ต
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเราไม่มีแบบพุดดิ้งอะไรอย่างงี้หรอคะไม่มี ไม่มีหรอคะ
เปียกดิ
ได้โทรหาเปียกเลย
กำลังถามพี่ตา
บอสพูดดิบอส
พูดว่าอะไร
พี่ตั้มมีอะไรจะ
อย่าเกรียนอย่าเกรียนอย่าเกรียนขอร้องไอ้เหี้ยบอสกูพี่เหมือนกันนี่
แล้วมันเดี๋ยวเราเอาค่าเดิมเอ้ยเดี๋ยวนะ
เบลพูดดิเบล
พี่
ตั้มยังไงมีอะไรจะบอกไหม
ไม่กูดูเหมือนว่าพี่อาร์ตจะมีอะไรในใจนะพี่ตัวพี่เองอะพี่อาร์ต
เฮ้ยอย่าเล่นไม่เอา
เดี๋ยวทางเบบี้บีไปได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสภาค่ะขอบคุณดัมเบิลเทนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ